ขึ้นฉ่ายเนี่ย เอาไว้ข้างข้างนอกแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่น้องน่ากินกับซุปหน่อไม้ส้มจั่งซี้แหมอันขิงไพรว่าซั่นว่าอันเอ่อขิงไพรกินใบใดเนาะค่ะไก่ก็ใส่ไก่ก็สิใส่กล่องโฟมแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะใส่กล่องโฟมแบบแบบนี้เลยเฮ็ดแบบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่คือเก่าในช่องของ Kai thai in uk channel มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ในสวนอีกคือเก่าจ้าพี่น้องไก่ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆเลยเด้อจ้าเพราะว่าไก่บ่ได้เอาบ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะจ้าเพราะว่าตอนนี้ไก่ก็อ่าเร่งที่สิเอาผลผลิตอยู่ในสวนแล้วก็ตัดแต่งกิ่งต้นมะระต้นอีหยังมันก็เลยอ่าบ่ทันได้มีคลิปอีหยังมาฝากพี่น้องให้พี่น้องได้เห็นกันเนาะจ้าแล้วมันก็สิอ่ามื้อนี้ไก่เลยเป็นฤกษ์งามยามดีก็อยากสิเอาอ่าคลิปอ่าดีๆคลิปหน้าบ้านมาฝากพี่น้องกันเนาะจ้าว่าไก่ลงอีหยังไปแน่อยู่หน้าบ้านของไก่เนาะจ้ากะอ่าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะจ้าแล้วมีอีหยังแน่สวนหน้าบ้านของไก่เนี่ยไก่สิเฮ็ดแบบอ่าปลูกกินแล้วก็ปลูกขายอันใดที่มันพอที่สิขายรวมๆกันได้ก็ก็สิเฮ็ดเนาะจ้าเพราะว่าไก่มีพื้นที่ก็หลายแน่จักหน่อยเนาะจ้าว่าแล้วก็สิมาอัปเดตผักต่างๆที่อ่าเป็นไอเดียให้กับอ่าพี่น้องผู้เพิ่นอยากสิปลูกผักคือไก่เนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็อ่าสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันจ้าเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนเนาะจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็สิเริ่มจากหน้าบ้านของไก่จ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านหน้าสวนของไก่เลยเนาะจ้าก็คือเก่าคือเดิมนะจ้าพี่น้องกะอ่าเพิ่มเติมกะเอาต้นไม้มาลงต้นดอกไม้มาลงอ่าเพิ่มอีกเนาะจ้าเพราะว่าบางต้นก็ตายแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวไก่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งสวนหน้าบ้านแล้วก็อ่าอยู่ในอ่าอยู่ทั้งพุ่นเนาะจ้าเนาะอยู่ทั้งอั่นในสวนเนาะจ้าอันนี้สิเป็นอ่าหน้าบ้านของไก่เนี่ยก็สิปลูกต้นไม้จ้าปลูกปลูกต้นไม้พวกดอกกุหลาบไก่เป็นคนที่มักดอกกุหลาบเนาะแฟนไก่เลาก็มักอะปลูกอิหยังผสมผสานกันไปเนาะจ้าก็สิเป็นคลิปอ่าบางคนเพิ่นก็สิทันได้เห็นเนาะจ้าอันนี้ก็สิเป็นสำหรับคนใหม่ก็เผื่อเพิ่นบ่ทันได้เห็นไก่ก็อยู่แบบชนบทเลยเนาะจ้าเนาะบ่ได้อยู่อ่าในเมืองเนาะจ้าก็ต้นไม้ดอกไม้ตอนนี้ก็กำลังเริ่มที่สิออกดอกก็งามอันนี้ก็คือดอกโบตันเนาะจ้าเนาะมีมีหลายสีอันนั้นก็เป็นดอกกุหลาบอุ้ยปีนี้ดกมากๆกุหลาบดกล่ะอันนี้ก็สิเป็นอันแต่กี้แต่ก่อนก็สิเป็นกุหลาบอันกุหลาบอันเป็นสีชมพูบัดทีนี้มันมันมันเฒ่าไวไก่ก็เลยเอาสีแดงมามาใหม่เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิให้เขาเลื้อยขึ้นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะนี่กำลังสิขึ้นแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องนี่อันนี้ก็สิเข้ามาสวนใหญ่ก็สิเข้ามาสวนเนาะจ้ะเนาะก็สิมีกล้วยเนาะทำอะไรก็มีแต่กล้วยๆออกหน่อเต็มเลยจ้ะพี่น้องมีกล้วยมีไผ่ไผ่ก็สิขยายพันธุ์ปลูกพู้นล่ะไปอีกอ่าข้างบนอีกเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คุยอ่าผักแป้นบ้านเฮาเนี่ยล่ะจ้ะพี่น้องไก่ก็ใส่กระถางใส่อ่ ขึ้นเอ่อกุ้ยช่ายเนี่ยผักแป้นเนี่ยจ้ะพี่น้องมักดินที่ร่วนซุยไก่สิไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งมันบ่ร่วนดินบ่ร่วนซุยแบบนี้มันสิบ่ค่อยงามคันดินที่มันดีแล้วร่วนซุยน่ะมันสิเขียวไก่เรียนรู้ได้อิหยังหลายหลายอย่างเลยจ้ะ แล้วนี่สิเป็นเอ่อผักเอ่อ ขึ้นช่ายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องผักขึ้นช่ายเนี่ย เอาไว้ข้างข้างนอกแบบนี้เลยนะจ้ะพี่น้องน้ำพี่น้องหดหลายๆเลยคันบ่หดหลายมันสิขึ้นต้นแล้วมันสิแก่ไว แล้วคันสมมุติว่ามันแก่ไวน่ะก็ให้พี่น้องตัดเลยนะจ้ะตัดแล้วก็เดี๋ยวเขาก็สิแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้แหละจ้ะ นี่เขาก็สิแตกก็สิตัดไปเรื่อยๆอันใดที่มันเหลืองพี่น้องตัดออกนะจ้ะเนาะเดี๋ยวนี้แบบพอเฮาตัดออกแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้แหละจ้ะนี่มันก็สิขึ้นมาใหม่มันสิบ่ตายเด้อจ้ะพี่น้องหดน้ำหลายๆใส่ปุ๋ยไก่สิใส่ปุ๋ยหมักของไก่เนาะ ใส่ปุ๋ยหลายๆมันก็สิเอ่องามจ้ะพี่น้องมันสิเขียวมันสิต่างกันได้จ้ะพี่น้องใบอันใดที่มันแก่ๆเฮาก็ตัดออกเลยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือในอุโมงค์ของไก่จ้า ในของอุโมงค์ของไก่สิปลูกอีหยังแน่ตอนแรกว่าสิบ่ปลูก บ่ปลูกแตงอันนี้คือแตงว่าสิบ่ปลูกข้างในอุโมงค์เพราะว่า ปลูกแล้วมันเลื่อยมันเต็มไปเบิดไก่ก็เลยว่าสิบ่ปลูกแต่ที่นี่ปีนี้มันหนาวหลายเนาะจ้ะไก่ก็เลย เอ่อหนาวอันตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่เด้อจ้ะยามมื้อยามมื้อแลงจั่งซี้ก็หนาวสี่องศาก็ยังมีเลยจ้ะบางมื้อเนาะแต่อยู่ในอุโมงค์ล่ะไก่ก็สิปิดอุโมงค์เลย เพราะว่ามันนั่น มันหนาวเนาะจ้ะเนาะนี่เขากำลังสิงามกำลังสิตั้งโตได้ผักทุกอย่าง ก็ตอนนี้ก็กำลังสิตั้งโตได้เนาะจ้ะนี่อันนี้คือแตงนะคะแตงร้านบ้านเรานั่นแหละก็สิเอาข่านเฮ็ดข่านขึ้นให้อันนี้สิเฮ็ดข่านขึ้นให้แต่อยู่อ่ำอยู่อ่ำสวนใหญ่น่ะไก่สิอ่าเอาให้เขานอนลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นโหระพารุ่นต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะเอาไป ใส่กระถางไปขายตลาดนัดนี่ขายดีคักนึงเด้อจ้ะฝรั่งเพิ่นก็มักเนาะ ผักโหระพาบ้านเฮาแหมแล้วก็อันนี้ก็สิเป็น ขิงขิงที่เอามานำพี่ลุงเนาะจ้ะอ่าเบลเยียมเนาะตะกี้แต่ก่อนเรากลับไปได้ไปเบิ่งสวนแล้วหอมอันนี้เอามากินกับ เอากินกับซุปหน่อไม้ส้มจั่งซี้แหมอันขิงไพรว่าซั่นว่าอัน เอ่อขิงไพรกินใบใดเนาะจ้ะกินใบใดกำลังสิงามพอก็กำลังก็เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยดีคักนึงอันนี้ก็สิเป็นบักเขือบักเขือไก่ก็เอาลงข้างนอกนำจ้ะพี่น้องแต่ปีนี้หนาวหนาวแฮงเนาะจ้ะเนาะไก่ก็เอาใส่กระถางพร้อมเอาใส่กระถางพร้อมแล้วก็เอา ไว้ข้างนอกไว้ข้างนอกน่ะไก่ก็ปลูกทุกปีก็ได้กินทุกปีแหละจ้ะพี่น้องแต่เฮาก็ต้องแบบเรียนรู้เอาทุกๆอย่างเลยจ้ะข้าง อ่าเลี้ยงอนุบาลไว้อยู่ในอุโมงค์ก่อนแล้วเฮาจั่งค่อยสิเอาไปไว้เอ่อข้างนอกแบบนี้ก็ได้จั่งซี้แหมจ้ะเฮาต้องทดลองหลายๆอย่างอันนั้นก็คือทูนเนาะจ้ะ ผู้ใดสนใจทูนเนาะก็มีเอ่อมีหน่อได้จ้ะพี่น้องก็สิมีหน่อขายหน่อละสามบาทนะจ้ะผู้ใดสนใจก็สามารถทักไก่เข้ามาได้เนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็คือ เป็นบวบงูก็สิให้เขาเลื้อยขึ้นไป อันนั้นก็สิเป็นผักขะแยง ผักขะแยงก็สิมีเป็นกระถางอยู่จ้า แต่ก็ต้องรอจักหน่อยนะจ้าเนาะ เพราะว่าตอนนี้อากาศก็บ่ทันได้เอ่อเพราะว่าผักกะแยงเนี่ยเขาสิมักอากาศที่ร้อนอบอ้าวเนาะ บ้านเฮาเนาะ น้ำก็อย่าให้ขาด ไก่ก็ใส่ไก่ก็สิใส่กล่องโฟมแบบนี้เลยเนาะจ้าเนาะ ใส่กล่องโฟมไปแบบนี้เลยเฮ็ดไปแบบนี้เลยนะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็น้ำก็อย่าให้ขาดนะจ้าพี่น้อง คือจั่งบ้านเฮาเลยจ้า เฮ็ดเอาจากบ้านเฮามาดัดแปลงเอาอยู่เมืองหนาวเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นโหระพากะเพรา อันนี้ก็คือกะเพราจ้าพี่น้อง อันนี้ซื้อเพิ่นมาเด้อจ้าพี่น้อง กะเพราน่ะของไก่บ่ค่อยได้งามเนาะจ้าเนาะ แล้วก็อืมปีนี้ถือว่าหนาว แล้วก็กะเพราเนี่ยมันสิยากกว่าบ้านกว่าเมืองเขานั่นล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นเอ่อผักขะแยงเนาะจ้ะ ผักขะแยงก็สิเป็นกระถางแบบนี้ไก่ก็เพาะไว้หลายๆรุ่นคือกันจ้า แล้วก็สิเฮ็ดใส่กระถาใส่กระถางแบบนั้นเนาะ ใส่ถาดไว้แบบนั้นเพื่อก็สิเอาขายยอดพร้อมเนาะจ้าเนาะ เพื่อผู้ใดอยากเพิ่นอยากสิกินยอดจั่งซี้ ไก่ก็สิขายยอดพร้อมจั่งซี้นะจ้า แพลนไว้ <laughs> อันนี้เป็นลีกเนาะจ้า สิเป็นอ่าลีกอ่าสิเป็นอิหยังเกาะต้นหอมใหญ่เนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งเนาะจ้า ผู้ใดเนาะจ้าที่เพิ่นผักบุ้งอะของไก่มีอยู่สวนใหญ่ก็มี ไก่ก็พาพี่น้องเฮ็ดคลิปวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็งามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า คันผู้ใดอ่าอยากสิรู้วิธีก็สามารถที่สิเข้าไปติดตามไก่ได้เนาะจ้า แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งจีน เพราะว่าคนทักมาหลายหลายอยากกินผักบุ้งจ้า ผักบุ้งสดๆจากสวนไก่ก็สิปลูกไว้อ่าลงไว้แบบนี้เลยเนาะจ้า เพราะว่าไก่มีพื้นที่ไก่ก็อยากสิให้ <coughs> พื้นที่ของไก่เนี่ยอ่าให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด แล้วก็ดินที่ไก่ปลูกเนี่ยจ้ะพี่น้องไก่ก็สิหมักดินด้วยมูลสัตว์หลายๆเลยจ้า เพราะว่าไก่ก็คือเราต้อง save ต้นทุนของเราหลายๆนะจ้ะเนาะ เพราะว่าอ่าใส่กระถางแบบนี้มันก็ดีอยู่ บัดทีนี้มันก็ดีเด้จ้ะพี่น้องบ่แม่นว่ามันบ่ดีเด้ใส่กระถางแบบเนี้ย แต่ไก่ว่าน้ำมันนั่นแห้งไว คันเราเอาปลูกข้างนอกลงแบบนั้นน่ะจ้ะพี่น้องอ่าความชุ่มชื้นของดินมันสิหลายกว่า อันนี้ในกระถางในกระถางแบบเนี้ยมันสิน้ำมันสิแห้งไวแล้วก็ดินมันก็แห้งจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้อง มันก็สิใช้น้ำหลายกว่าอยู่ข้างในอยู่ข้างอยู่ข้างหยังเกาะอยู่อยู่ในดินแบบนี้เนาะจ้ะอันนี้อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะจ้ะ แต่ของไก่อะไก่คิดว่าไก่สิอั่นลดต้นทุนของไก่แหน่จักหน่อย เพราะว่าไก่ก็แยกเอ่อใส่ต้นกล้าใส่อั่นใส่ต้นกล้าใส่หยังจั่งซี้อ่าเป็นเป็นกระถางน้อยแบบเนี้ยไก่ก็คือว่าไก่ใส่คอมโพสต์หลายคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ทีนี้คอมโพสต์น่ะมันแพงเนาะจ้ะเนาะ คอมโพสต์มันแพงไก่ก็เลยต้องเอ่อ ดินที่เฮามีอยู่ในสวนน่ะจ้ะ เฮาก็ใช้ให้เขาเกิดประโยชน์แบบนี้แหมจ้ะพี่น้อง มันจั่งค่อยลดต้นทุนของเฮาได้ อันใดที่เฮาลดได้เฮาก็ลด เพราะเฮาก็มีค่าใช้จ่ายอิหยังหลายคือกันเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ดัดแปลงเอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสวนหน้าบ้านของไก่ อันนี้ก็สิเป็นฟักแม้วหรือมะละหวานที่ไก่ก็พาพี่น้องเฮ็ดอ่าเฮ็ดคลิปวิดีโอแล้วคือกันเนาะจ้ะ อันที่เพาะแบบใดเฮ็ดแบบใดไปซื้อหม้องใดไก่ก็พาพี่น้องไปเฮ็ดแล้วคือกันจ้ะ แล้วมะละหวานเป็นหยังบางคนเพิ่นก็สิถามไก่เข้ามาเนาะจ้ะว่าอ่าเป็นหยังใบเขาคือขิงใบเขาคือบ่งามจั่งซี้อ่า อันนี้สำหรับของไก่เนาะไก่ก็สิหมักดินด้วยมูลสัตว์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องหมักดินหลายๆใส่มูลสัตว์พี่น้องบ่ต้องย้านว่าเขาสิเค็มหรือสิหยังเพราะว่าในการหมักของเฮาน่ะ อ่าเฮาหมักเกินเดือนให้ความร้อนของอ่าขี้ม้าขี้งัวที่อยู่ในดินของเฮาน่ะย่อยสลายหรืออ่ามีจุลินทรีย์ให้กับต้นไม้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะมีสารอาหารที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาต้นไม้มาปลูกของเฮาแบบนี้แล้วก็น้ำก็อย่าให้ขาดเด้อจ้าพี่น้องน้ำอย่าให้ขาดแต่ก็อย่าหดหลายจนเกินไปเนาะจ้ะเนาะก็หดเพราะว่าเฮาซุ่มแบบนี้มันก็สิคือเขาก็สิขึ้นงามแล้วก็ยอดเขาก็สิใหญ่อวบแบบนี้เนาะจ้าเนาะนี่ ยอดเขาก็สิใหญ่แบบนี้เนาะจ้าเนาะนี่ จ้านี่ก็สิใหญ่ งามแบบนี้เลยจ้าเพราะว่าไก่กะ คือทุกอย่างต้องใส่ใจเนาะจ้ะเนาะพี่น้องคันบ่ใส่ใจเฮาก็บ่ได้อิหยังเนาะเฮาก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะทุกอย่างก็คันเฮาได้ปลูกแล้วเฮาก็ต้องใส่ใจจักหน่อยอันนี้ก็คือเป็น บักเขือเทศบักเขือเทศก็ว่าสิบ่ปลูกข้างในเพราะแฟนก็เลาว่าอ่าปลูกให้เลาแหน่เพราะว่าเลาอยากสิเก็บกินอยู่บ้านเพราะว่าไก่เอาอันอุโมงค์ของเลาที่เลาเฮ็ดไว้น่ะปลูกบักพริกเนาะจ้ะเนาะเพราะเพราะว่าไก่ลงบักพริกหลาย อันนี้ก็เป็นบักเขือเทศก็งามคือกันจ้าอันนี้ก็เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้าบ้านเราที่ไก่เอามาจากของพ่อเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือบ่ทนหนาวหรอกจ้ะพี่น้องคันหนาวมาก็คือตายแต่ที่นี่ไก่ใหญ่มาจากอยู่ในบ้านของไก่ก็เอามาปลูกไว้ในนี้ แล้วเราก็มาลุ้นกันว่าปีหน้ามันสิรอดให้ไก่บ่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าโอ้อยู่นี่มันหนาวหลายเนาะจ้ะเนาะอันนั้นก็คือไผ่ ไผ่ของไก่ก็สิเป็นอันนี้มันเป็นไผ่น้อยดอกจ้าพี่น้อง ผู้เพิ่นจองมาเพิ่นก็สิอยากได้ไผ่ใหญ่เนาะจ้ะอันนี้แต่เป็นไผ่น้อยเนาะจ้ะเนาะไผ่น้อยนี่ก็อ่าลามไว้แล้วก็ เอ่อกินหน่อได้เนาะจ้ะไก่ก็สิเอาไปลงสวนใหญ่ของไก่เลยเนาะจ้ะเนาะอันนี้นี่ ก็กำลังสิงามเนาะจ้ะเนาะไผ่อันนี้คือไผ่นะจ้าแล้วก็ต้นมะกรูดใส่กระถางใหญ่ ผักกระถินจ้ะพี่น้องผักกระถินก็เอ่อตายหลาย อันนี้ก็คือรอดมาได้จากปีที่แล้วนะจ๊ะก็ถือว่าโชคดีอีกล่ะพี่น้อง ส่วนมันสิรอดมาได้แต่ละอย่างนี่มันทรมานอีหลีเดะจ้ะมันต้องตายก่อนเด้อมันถึงสิรอดนะจ๊ะอันนั้นก็คือพริกพริกของไก่กาสิเริ่มที่สิออกดอกแล้วนะจ๊ะเพราะว่าไก่เพาะไว้ตั้งแต่เดือน ตุลาเดือน เดือนธันเดือนธันวาเลยจ้ะพี่น้องไก่เอาลงไว้เดือนธันวามันสิเร็วนะจ๊ะพี่น้องพริกเนี่ยคันเฮาปลูกไว้อ่า อ่าคันเฮาปลูก เพาะเร็วเขาก็สิมีดอกให้เฮาแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องคันเพาะแล้วเฮาก็สิได้กินอ่าพริกแดงเร็วเนาะจ้ะเนาะอันนั้นก็เริ่มสิสิออกแล้วเป็นบางอันเพราะว่าบางอันไก่ก็สิลงเร็วบางอันก็สิลงช้ามันสิเป็นรุ่นๆไปแบบนี้แหมจ้ะพี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งข้างนอกกันเนาะจ้ะไปเบิ่งอีกอุโมงค์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะอืม อันนี้เป็นบักกูดอันนี้เป็นต้นบักกูดจ้ะพี่น้องอันนี้ต้นมะกรูดก็ทนหนาว ผ่านหนาวผ่านนั้นมาได้ กะอันนี้กะสองปีกว่าแล้วนะจ๊ะเนาะสองปีกว่าแล้วก็สิมีกระถางหน่อยกระถางหน่อยกระถางใหญ่มันก็สิเป็นรุ่นๆไปคือกันจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นทูนผู้ใดอยากได้ทูนก็เอามาเอาได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น ผักสวนครัวของเฮาดอกจ้าอันนี้ก็ซื้อเพิ่นมาซื้อพี่นิดมาเนาะจ้ะท่านเอาใส่กระถางใหญ่อยู่ท่านได้มีเวลาเลยจ้ะ <laughs> ทุกอย่างต้องแบบต้องใส่เวลาอีหลีเด้จ้ะพี่น้อง อยากเฮ็ดอันนั้นอันนี้เบิดนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกนี่ นี่นี่ บักบักเขือนะจ๊ะอันนี้บักเขือกะเลาะกะอ่ากะสิมีอยู่กะสิรอดอยู่จ้ะพี่น้องกะสิรอดดอกกะสิรอดอยู่บ่แม่นว่าบ่รอดเด้อจ้ะพี่น้องแต่ เขาก็ต้องปรับสภาพปรับโตของเขาอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องอันนี้นี่ อันนี้ก็สิเป็น อ่าอันนี้ก็คือว่าไก่อยากสิไก่ปลูกไว้แล้วนะไก่ก็สิมาเก็บผักไปเฮ็ดกับข้าวกินอีหยังแบบนี้แหมจ้ะพี่ย่างมาเฮาก็สิได้กินผักสดๆของเฮาเลยแบบนี้แหมจ้าอันนี้ก็สิเป็น เอ่อผักแป้นนะจ๊ะเนาะผักแป้นนี่นี่เด้จ้าคันซัวดินมันบ่ค่อยดีอ่ะมันสิต่างกันเนาะจ้ะเนาะดีดินดีก็ก็สิเอาคอมพอสมาใส่ให้เบิดเลยนะจ๊ะเฮ็ดใหม่ปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะอันไหนที่มันคิดว่ามันสิเพิ่มผลผลิตของเฮาอ่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหมจ้ะพี่น้องอันนี้คืออุโมงค์ที่สองอุโมงค์ที่สองก็คือ อุโมงค์ที่สองกับนี้ อ่าอันนี้ก็สิเป็นพอตดอกจ้ะอันนี้สิเป็น อันนี้สิเป็นพอตก็สิเอาใส่อ่ำ ก็สิเอาใส่อ่ำ กระถาดบัดพอก็ อ่า บัดพอเขาเหลืองแบบเนี้ยพี่น้องเขาเหลืองแบบเนี้ยเขาก็ต้องการเปลี่ยนกระถางแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วก็ ให้เขาได้อ่ามีพื้นที่ในพอตในในกระถางน่ะหลายดินก็สิอ่าหลายแน่เขาก็สิขึ้นมางามคือเก่าจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น ย้ายจากกระถางน้อยมาเป็นกระถางพอส่ำนี้แล้วเขาก็เอาไปขายกระถะ ไปขายตลาดนัดแบบนี้แม่จ้าพี่น้องนี่มันก็จะงามแบบนี้จ้าพี่น้องมันก็สิ ใหญ่แล้วก็ก็สิเปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้จ้าอันนั้นคือแตงนะจ้าเนาะแตงก็ เริ่มที่สิออกดอกออกต้นแล้วคือกันจ้านี่ก็กะเอาใส่กระถางไว้แบบนี้เพื่อก็สิเอาไปขายตลาดนัดกันจ้านี่ บักทั่วบักทั่วนี่จ้าพี่น้อง พี่น้องอย่าเพาะเร็วเด้อจ้าบักถั่วนี่เพาะ เอ่อเดือน เมษาพฤษภานี่ก็ยังทันเนาะจ้าเนาะเพราะว่ามันเป็นพืชที่ พืชที่แบบว่าเร็วมากๆเลยเนาะจ้ะเนาะพืชที่เร็วมากๆเลยแล้วพวกเบิ่งดูภาษาสามมื้อก็แตกหน่อแตกหยังแล้วจั่งซี้แหมจ้านี่ เดี๋ยวก็สิเอาไปลงอันนี้สิไปเอาลงสวนดอกจ้าเอาไปลงสวนเพราะว่าสวนใหญ่ไก่ก็ยังมีพื้นที่ที่ว่างอยู่ก็สิเอาไปขาย อ่าหน่วยสิเอาหน่วยไปขายตลาดนัดแบบนี้แหมจ้าพี่น้องนี่อันนี้ก็ เป็นบักเขือคือกันจ้าพี่น้องไก่ก็สิย้ายจากกระถางน้อยล่ะเพราะว่าไก่ไก่มีถังอยู่ไก่ก็เอาถังตอนแรกว่าสิบ่ปลูกหลายดอกเพราะว่าบักเขือเนี่ยไก่บ่ค่อยได้ ไก่อ่ะบ่ค่อยมีได้มีเวลารดน้ำซั้นเดะไก่ก็เลยอ่าลองเฮ็ดเบิ่งไปเรื่อยๆน่ะจ้ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้อง เรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดผิดเฮ็ดถูก ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นบักพริกบักพริกที่เหลือเนาะจ้ะเนาะก็เป็นบักพริกกะเหรี่ยงพริกมะนีขาวที่ไก่บ่ทันได้เอาลงสวนบ่ทันได้เอาลงกระถางใหญ่ไก่ก็สิเอาลงกระถางใหญ่แล้วก็เอาไปขายตลาดนัดพร้อมแล้วก็เก็บ เพราะว่าไก่มีพื้นที่หลายน่ะไก่ก็ ต้องเฮ็ดแบบเอาใส่กระถางเอาใส่ถังแบบนี้เนาะจ้ะเอาใส่ถังแบบนี้เพราะว่าอยู่ในอุโมงค์เนี่ย มันน่ะ มันอ่ามันแข็งแล้วมันบ่งามเพราะว่ามีต้นไม้มันมีต้นไม้ใหญ่หลายมันก็สิ เฮ็ดให้แดดน่ะบ่ทั่วถึงไก่ก็เลยบ่ปลูกในนี่ไก่ก็เลยเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดหยังเพื่อไก่สิเฮ็ด พื้นที่ไว้ให้กับอ่าต้นพอตพอตของเฮาอิหยังก็กระถางน้อยกระถางใหญ่เพื่อสิเอาไปขายแบบนี้เนาะเก็บ อันนี้คือโหระพาอันนี้ก็ซื้อเพิ่นมาได้จ้ะพี่น้องทุกอย่างอันใดที่ไก่บ่ทันน่ะไก่ก็สิอุดหนุนแม่ค้านำกันเนาะจ้ะเนาะอุดหนุนแม่ค้านำกันแล้วไก่ก็สิมาขายแบบเอามาปลูกใส่กระถางแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดบ่มีพื้นที่ หากระถางแบบนี้เนาะจ้ะหากระถางแบบนี้เอามาใส่ อ่าเอามาใส่อ่ากระถางเอามาใส่ไว้แบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอามาใส่ไว้แบบนี้ อ่า เก็บกิน เพราะว่าอ่า บางคนเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีหนูจั่งซี้เพิ่นมีหนูหลายมีหนู อ่ามันสิยากแหน่จักหน่อยเนี่ยอันนี้มันก็ดีเด้จ้ะพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบว่า ดินน่ะสำคัญก็คือเอาใส่ให้มันเต็มเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าอ่าสารอาหารมันสิได้ครบเนาะคันอยู่ใน อยู่ในอยู่ในอั่นถังแบบเนี้ยมันสิดีกว่า ดีกว่าอ่า ดีกว่าคือกันแต่ก็สิเปลืองน้ำแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะก็ทุกอย่างก็ต้องลงทุนนั่นล่ะจ้ะพี่น้องคันบ่ลงทุนเราก็บ่ได้เห็นผลผลิตที่สวยงามแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็น อ่าข้าวโพดเนาะข้าวโพดหวานของฝรั่งนั่นน่ะจ้ะพี่น้องไก่ก็สิเฮ็ดเป็นรุ่นๆไปเพาะเป็นรุ่นๆไปเนาะจ้ะเพราะว่าพวกเนี่ยมันสิได้ผลอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะได้ สองสาม เที่ยอยู่คันเราเอาลงไปนี่ก็รุ่นของไก่นั่นรุ่นอืม รุ่นของไก่ที่ไก่เฮ็ดไว้นั่นมันก็สิได้ผลแล้วบัดพอรุ่นนี้เบิดรุ่นต่อไปมันก็สิมีแบบนี้แหมจ้ะพี่น้องอันนั้นก็บัวหิมะของไก่เนาะ บัวหิมะของไก่ที่ไก่ลงไปเรียบที่เรียบร้อยแล้วก็สิพู้นล่ะไก่ก็สิเอาไผ่ไปลงพู้นเด้จ้ะพี่น้องพู้นเอาไปลงพู้นล่ะจ้ะ เพื่อไก่สิได้อ่าขยายพันธุ์ไผ่เพราะว่าอยู่ทางพู้นน่ะเพราะว่าไก่ก็ปลูกไว้ข้างเนี้ยก็ย้านมันลามไปถึงของเพิ่นไก่ก็เลยต้องเอาไปปลูกไว้ทางพู้นมันสิได้ลามไปทางพู้นมันก็สิเป็นป่าของเพิ่นอยู่แต่มันก็ยังดีกว่าที่สิอ่าเอาไปรบกวนเพิ่นทางนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะ สวนหน้าบ้านของไก่ก็ใหญ่พอสมควรแต่มันต้องอ่ายากเพราะว่ามันขึ้นเขาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ อันนี้ก็สิเป็นถั่วเนาะจ้ะเนาะอันนี้เป็นถั่วอันเนี้ยถั่วถั่วม่วง สิคือถั่วบ้านเฮาเลยสิคือถั่วปี ก็สิปลูกถั่ว สิมี French bean แล้วก็สิมีสีเขียวมีบีทรูทเนี่ยนี่อันนี้บีทรูทของไก่ก็ใหญ่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องก็ที่ไก่พาพี่น้องลงเนาะจ้ะเนาะ นี่ทุกอย่างก็เริ่มเริ่มสิงามแล้วกับอันนั้นก็สิเป็นจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้าพี่น้องสวนหน้าบ้านของไก่ไก่กับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนหน้าบ้านมาอัปเดตสวนหน้าบ้านเดี๋ยวคลิปต่อไปไก่สิพาพี่น้องไปอัปเดตอยู่สวนใหญ่ของไก่เนาะจ้าว่าที่ไก่ลงไปที่พาเฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆลงไปนั่นน่ะว่าอีหยังสิใหญ่สิงามแล้วเพราะว่าไก่ก็สิ มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้าสำหรับผู้ที่เพิ่นอยากสิกินผักสดๆผู้ผู้เพิ่นที่อยากอ่ารู้ อ่าว่าทุกอย่างต้นไม้ที่เฮาลงไปนั่นมันเป็นแบบใดอีหยังจั่งซี้แหมจ้าพี่น้องก็ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเลยจ้าคลิปนี้ก็ คันผู้ใดมาก็อย่าลืมนะจ้าสวนผักน้อยๆสวนผักอยู่ในเมืองหนาวอ่ากะสิมาอัปเดตให้พี่น้องอ่าเบิ่งเรื่อยๆแล้วก็สิหาไอเดียดีๆมาฝากพี่น้องคือเก่าจ้ากะเรียนรู้ไปนำกันจ้าพี่น้องบ่ได้เก่งแต่เฮาก็ลงมือเฮ็ดนั่นล่ะจ้าพี่น้องเรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาอยากสิเฮ็ดของเฮาเองแล้วก็มีความสุขในสิ่งที่เฮาเฮ็ดจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้อ่าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวสิพาไปอัปเดตสวนใหญ่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยจ้า